ก็ let's go new game สิ
Someone must have been telling lies. You haven't done anything noteworthy in your life. Yet, this morning, you were arrested. Get on the next train.
เฮ้ยวันที่หนึ่ง Look my in the eyes don't อะไรอะมองตาฉันสิอย่ากระพริบตานะคุณมักจะตื่นเช้าขนาดนี้ไหมอ่า Q to show it ผมอ่านไม่ออกอะขอโทษนะผมแต่ผมอ่านสคริปต์ไม่ออกค้างไว้เพื่อแสดงตัวเลือกบทสนทนาเหรออ๋ออืมเอ่อ yes I I got a job เออฉันมีงานนะ no what is it ฉัน no ไม่ฉันเออใช่ฉันมีงานทำเปล่าอะไรเนี่ยหกโมงเหรออ๋อกระพริบตาเอ่ออ่า <laughs> อ่าใช่ฮะเอ่อแล้วคุณจะดื่มกาแฟหรือชาสักถ้วยไหมเอ่มเอาอาทีอาเทวิลอัพบลิงแล้วเอาทีดีกว่าลองผมไม่ชอบกินกาแฟนะมันก็กินได้แต่ก็ก็ติดอยู่อะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเอาชาลองเอ่อบลิงเอ่มน้ำตาไหลพักผ้าตามลำพังเหรอเอ่มโอเค you're good to go โอเคคุณไปได้แล้ว you smile คุณแค่ถูกจับเท่านั้นไม่มีอะไรมากกว่านี้อ๋อโอเคโอ้แล้วก็อะไรอ่ะโอ้แล้วฉันต้องการยินยอมจากคุณว่าคุณจะไม่ออกจากเมืองนะงั้นก็โอเคครับ uh, I want to run away It's a him such a him such a charm อะไรอะเจ้าอย่าบอกนะว่าผมแพ้อัปเกรดอ๋อนี่ครับคุณตำรวจคุณทำอะไร You're an ordinary no one again different than some last one เอ่อแตกต่างจากอันที่แล้วแต่ก็เหมือนกันหมดอะส่วนไม่มีประวัติอาชญากรรมจนกระทั่งวันนี้วันที่สองเอาอีกแล้ว I t i l Kindres เดงเอ่อผมขอโทษนะอ่าฉันลองความใจเดียวแต่พวกเขากลับวังว่าเพียงความอ่อนแออ่าดูถูกฉันและละเมิดกฎเอ่อ not this time ไม่ใช่เวลาฉันชื่อเอ่อ I'm not ฉันไม่ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณเดินออกไปจากเหมือนเหมือนคนอื่นเอ่อนอกจากนี้คุณต้องจ่ายค่าปรับอีกหนึ่งร้อยรูรูเบิลเหรอเอ่อ object what อะไรอ่าโอ้ว่าเราดู your object อะ คุณคัดคุณคัดค้านด้วยเหตุผลอะไรอ่ะ เอ่อ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ กฎถอยอะกฎหมายโหดร้ายพอแล้วฉันถูกจับมาแล้วกฎหมายมีความยุติธรรมต้องไม่มีส ต้องไม่มีข้อยกเว้น เอ่อแต่ยังไงก็ตามฉันคิดว่าเราจบกันแค่นี้ ฉันกำลังดูคุณอยู่ Press J to play your next move เฮ้ยโดนปล่อยแล้วตำรวจว่าเจ๋งอ่ะผมชอบอ่ะ Press J to plan อะไรเฮ้ยทำไมมีน้ำ อะไรอ่ะ แล้วทำไมอุ้ย อ๋อ New emoji You still have a fight to play โอ้เกมถือว่าใช้ได้นะ manual อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ อารมณ์ของพวกเขาเปลี่ยนสิ่งที่คุณพูดได้การตอบสนองแบบเฉพาะและมีเวลาจำกัดบทสนทนาตามอารมณ์ พูดไปอย่าอาย and then link all all away wonder เอาอ่านไม่ทันไอ้ห่าพิมพ์ใจเย็นๆหน่อย เคยสงสัยไหมว่าการเป็นอาชญากรชื่อดังมันเป็นยังไง ไม่รู้อ่าข่าวที่คุณดูน่ากลัวนะอ่านไม่ทันเลยไอ้น้อง ข่าวนี้ทำให้คนดูน่ากลัวขึ้นนะแถมยังสูงขึ้นอีกและดูดีขึ้นจริงๆด้วย อ่า <laughs> เคยสงสัยไหมว่าการเป็นอาชญากรชื่อดังมันเป็นยังไงไม่อยากรู้อ่ะคือแบบก็ ก็ช่างมันเถอะการเป็นอาชญากรชื่อดังแต่ทำไมแกมีแต่แขนวะเนี่ย อะไรนิด เราเว อ่าฉันต้องการทนายความจริงๆฉันไม่ใช่คนร้าย เริ่มร้องไห้อะไม่เอาไม่ร้อง อ่าฮะ but I อืมแต่ทำไมข่าวถึงโกหกล่ะ อ่าเธอรู้ไหมฉันชอบเธอส่งมือของเธอมาสิ อ่า Take this hand There is a way out รถไฟจะมาทุกเวลาเวลาบ่าย just happen และมันเกิดขึ้นเพียงฉันมีอะไรอ่านไม่ทัน ช่างมันผมอ่านไม่ทัน อ่าถือว่าเป็นคำแนะนำทางกฎหมายทางทนายความนี่เป็นโอกาสเดียวของคุณ อ่า take the key ผมได้แบบ เอากุญแจนั่นไป อ่าเอากุญแจนั่นไปมันจะเป็นเปิดประตูเปิดทางขวาได้ ตัวกำลังรอคุณอยู่ตั๋วตั๋วกำลังรอคุณอยู่อ่าแล้วก็ทำหน้านิ่งเลยไอ้น้อง เกมนี้ optimize มาดีนะผมชอบมากเลยหรือว่ายังไม่มีอะไรมากมันดูลื่นแบบลื่นแบบลื่นอะ หรือว่าผมคิดเองวะ And now you are all my little snack อ่าแปลว่าอะไร ประตูล็อกเลยไอ้น้องกดซ้าย ลองลองดูนะ ผมจะโยนไม่เอาดีกว่าผมกลัวตำรวจ อ่าเนี่ย กด item มาแล้วก็มาวางเสร็จก็กดคลิกขวาเพื่อเป็นการปานะมันไม่มีประโยชน์นะผมว่าเฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออิฐเหรออ๋อมีหน้าตำรวจอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> อยากโดนจับไปล่ะ คลิกซ้ายขึ้นมา เฮ้ยช่า เฮ้ยเอาว่ะ ทำอย่างนี้ได้นี่เองเฮ้ยช่า นี่ ผมขอโทษนะแต่ว่าผมแค่จะไปอ่ะ ช่า เอ่อมาช่า New idea อ๋อ นี่ไง มันคืออะไร <laughs> นั่นสิ มันคืออะไรเนี่ย ผมไม่ได้ไม่เป็นนะครับขอโทษด้วย ไม่ก็ไม่ก็มีปัญหาเรื่องการภาษา ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ ซึ่งมันมีปัญหาสำหรับผมมาก แบบมันก็เลยแบบดูแปลกๆ แบบมันเบลอๆนะครับ นี่คืออะไรอะ Absolute Absolute Cinema ไม่ใช่ทุกชิ้นสามารถมอบเป็นของขวัญได้อย่างแน่นอน แต่ควรเลือกอย่างชาญฉลาด บางอย่างอาจมีผลดี ขณะที่บางอย่างอาจจะก่อให้เกิดผลเสียได้ Unlock a full packet fully packet อะไรเอ้ย fully ไม่ใช่ อ๋อ ของเต็มนี่หว่า โอ้ยทิ้งไปก้อนหนึ่งเออ Food area arena area food fruit fruit area คืออะไร ร้านอาหารเหรอ แล้วเกมนี้มีคือแบบ มันคือให้เราทำอะไรอ่ะ คือแบบภารกิจของเราคือการทำอะไร เราโอกาสเราจะชนะเกมนี้ได้ เราต้องทำอะไร อย่ามองมาทางนี้ เอ่อเข้าไปแล้วนะ เอ่อกล้วย เราสามารถมอบกล้วยให้กับไอ้นี่ได้ไหม อ่าปลดล็อกได้อ่านี่ไง ไม่ได้ผมไม่ได้ทำอะไรผิด อ่าแต่เข้าไปอย่างนั้นยังไง ทีนี้ อ่าเปิดหน้าต่างก็เปิดไม่ได้ เอ้า ถ้าสมมติผมทำลายได้จากตรงนี้จะเจ๋งมากเลยนะ แต่ว่าดูจากโครงสร้างแล้วแม่ง น่าจะ โอ้ย ตู้เปิดได้เว้ย อ้าว เปิดไม่ได้ดีกว่า เราตกล็อกอีกไอ้ห่าเอ้ย ผมจะเข้าไปยังไงนะ ลงไปปุ๊บ เอ้ยลงได้เว้ย ขึ้นดีกว่า เข้าถึงได้เมื่อไม่ถูก โบยบิน เขาต้องมีความสุข มันคือสำนวนหรือว่าลี ต้องเช็ค อะไรอะ ไอ้หนุ่มแกคือใคร friend เหรอเพื่อนเหรออันนี้อันนี้มันบอกว่า มีหลายวิธีในการหลบหนี ทดลองสำรวจและพูดคุยกับทุกคน ข้อมูลคือกุญแจของคุณ เมื่อกี้มันหายไปแล้วแล้วไอ้แม่งพูดอะไรอยู่ในบ้านวะเนี่ย ปึ๊บ เข้าไปเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เปล่าเปล่าเปล่าเอ่อ คุณครับ คุณอยู่ไหมครับ มีใครอยู่บ้านไหมครับ ผมไม่ได้จะเข้าบ้านไปขโมยของนะ แต่ว่า คือแบบก็แบบอยากเข้าไปเช็คอะไรนิดหน่อย แต่ว่าตำรวจก็มองไม่หยุดเลยเว้ย เฮ้ย พูดเป็นเล่น อย่างนี้ก็ได้นี่หว่าเอ้ยเดี๋ยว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  I have คุณโชคดีที่ฉันมีหัวใจที่ให้อภัยอ่ะเออผมขอโทษนะแต่ คือผมไม่ได้จะขโมยจริงๆนะผมว่าคุยด้วยอ่ะ ผมคุยด้วยได้ไหมไม่มีอะไรให้คุยจริงๆเหรอ คือไม่ได้จะตั้งใจเข้าบ้านนะแต่คือแบบ เข้าไปเช็คของไม่เข้าเข้าไปขโมยเลยได้ไหมไม่ได้ไหมคุณอยากได้ไหม ผมให้คุณนะ อยากได้หรือเปล่า ไม่โยนแม่งเลยอ้าวไปไหนแล้วติดบนหลังคาแค่ต่อทีนี้ ไม่ไหลด้วยอ้าวติดบนหลังคาตลอดกาลก็ต้องเช็คพวก ไปอะไรพวกนี้ก่อน อะไรอะ เมืองและยักษ์จะเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับเวลาของคุณหากต้องการข้ามไปข้างหน้าให้พักบนม้านั่ง อ่า อ้าวอีกอีกแล้วแมว เฮ้ยทำไมหน้าแมวมันเป็นอย่างเงี้ย อ้าว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยผมไม่ได้ทำนะอันนี้แต่นายแม่งเหมือนแมวปลอมเลย เจ้าเหมียว อีก <laughs> ผมชอบเสียงนะ วางไว้ด้วยนี่ก่อนขอโทษนะเดี๋ยวก่อน New emoji emotion emotion อ่า he getting pick อะไรอะ picky เหรอ เขาเริ่มจะกินจุแล้วคุณต้องหาว่าเขาอยากกินอะไร อ่า อ้าวอ๋อนี่กดตรงนี้นะครับ Get the door ฝนตก แม่งเหมือนเสียงใคร Nobody appreciate my presence เอ่อ ไม่มีใครชื่นชมการมีอยู่ของฉันอ่ะ อ่า ไม่มีสักคนเดียวที่มันรู้ว่าเป็นอย่างไร อ่าเขาทุกคนสมควรได้แล้ว จมน้ำโอ้ย นายคิดมากเลยแม้ว่านายจะตัวใหญ่ก็เถอะแต่ว่า นายแม่งมีประโยชน์กว่าที่นายคิด รู้ไหม It usually eat this เอ่อ ฉันมักจะกินอันนี้บางอันที่ชอบด้วยซ้ำอ่ะ เอ่อเอาขนมอะไรอ่ะ เอาขนมมาให้ฉันอีกชิ้นเซอร์ไพรส์ฉันสิ เอ่อฉันต้องเห็นว่ามันเพื่อจะรู้สึกว่าฉันต้องการมันหรือเปล่า อ๋อ โอเคโอเคครับโอ้ยขอโทษนะครับทำไมหน้าตาคนแต่ละบ้านแม่งหน้าเหมือนกันทุกคนเลย เราต้องหาเอ้ย เฮ้ย เพิ่งเห็น น้ำท่วม เฮ้ยแล้วไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจคุณตำรวจ เฮ้ยอย่าบอกอย่า อ้ออ้อ อ้อเฮ้ยว่ายขึ้นว่ายขึ้น ชึบโอเค คุณทำงี้คุณทำงี้ไม่ได้นะ ผมเข้าใจว่าคุณเศร้าเว้ยแต่ว่า เออสวัสดีครับ <laughs> บ้านคุณรู้ไหมเนี่ยว่าบ้านแถวบ้านคุณน้ำท่วมคุณรู้ตัวไหมเนี่ย คุณคุณไม่กลัวจมน้ำหน่อยเหรอ เอ้ามองหน้าเอาหายไปละ อะไรวะ เดี๋ยวดิเฮ้ยเรามีเรามีเรามีหน้าที่ ไอ้เฮ้ยขอไม่ไม่ผมไม่ได้เข้าไป เยี่ยมเฮ้ยผมขอโทษ you lucky you lucky I have a forgive head เรามีโอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนได้ถ้าเราขึ้นไอ้นี่ไป แต่ว่าเราต้องขึ้นไอ้นี่ไป รับฉันที รับฉันขึ้นไปที เยี่ยม เยี่ยมยอด กูจะให้ของขวัญ กูจะให้ complete met future เอ่อแนะนำว่าคุณควรออกไป เฮ้ย ถามว่ามีอะไรผิดปกติคมชมเชย feature ฟีเจอร์คำชมเชย What accident do you mean เอ่อคุณหมายถึงอะไรกันแน่ ก็ ก็ไอ้นี่ไง His style police work ตำรวจของเขาทำงานแนะนำว่าควรออกไป เขาจมูกเหรอ ผู้ชายที่อยู่เบื้องล่างนั่น The police it's not easy finally someone เอ่อ justice ahead lie ความยุติธรรมไม่ใช่แนวทางที่ฉันต้องตัวตายแม้แต่มันคือการตัดสินใจ เอ่อและมันหนักอึ้งต่อจิตวิญญาณอ่ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอฉันเข้าใจนะว่านายเศร้าอะแต่ว่าบางทีนายก็ไม่ควรทำให้เมืองนี้แม่งน้ำท่วมขนาดนี้นะ นี่ยังเป็นตัวเกม demo อยู่นะครับ ถ้ารู้สึกแปลกๆผมขอโทษด้วยนะ แต่ว่าขึ้นมาที่ไหนก็ไม่รู้ละอีตกใจหมดเลย ตกใจเบิดเลย ไม่มีหลักฐานใดๆเลยเยอะว่า คุณเป็นผลพลเมืองที่เคารพกฎหมายมาเป็นทางการเอ่อ They are long strange เอ่อ you and คุณเป็นอาชญากรที่ถูกจับกลุ่ม อยู่ระหว่างการประเมินกำลังรอการพิจารณาคดี ไม่มีใครบริสุทธิ์โดยเฉพาะคุณ ตอนนี้คุณดำเนินการชำระค่าปรับของคุณ หนึ่งร้อย รูเบิล ว้า น่าเสียดาย นี่จะไม่แบบไม่คิดจะ ผมเข้าใจนะมันต่อชีวิตคุณได้แต่ก็แบบ I'm so ฉันเหนื่อยมากอ๋อคุณต้องการนอนใช่ไหมล่ะ นั่นไงว่าแล้ว เริ่มอาการแล้วล่ะ คงจะง่วงสินะ อ่า his eye closed slowly ดวงตาของชิชิสปิดลงช้าๆโอ้จะหาวใช่ไหมล่ะแม้อากาศช่วงนี้มันมืดด้วย อาจจะอยากง่วง ทำไมยังมองมาทางนี้อีก เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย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 เกือบทำเกือบเกือบทำผมบักละ อันนี้คือแบบเราสามารถใช้กุญแจทำอะไรกับเขาก็ได้เหรอแป๊บนึงนะอุ้ยไม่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 ผมไม่ได้จะตั้งใจจะทำนะเว้ย ผมขอโทษแต่คือแบบ เอ่อ fight back reason ชื่นชมและผลงานของเขา ขอโทษ ผมขอโทษ ไม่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 คือแบบไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่ว่าผมกดผิด ขอร้องละ ซึ่งผมแพ้ใช่ไหมเจล
เออคือว่าใครก็ได้ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ช่วยกดติดตามผมหน่อย ไม่งั้นกูจะไปโพสที่หน้าบ้านมึงถ้ามึงไม่กดติดตามกูอีก